มาต่อที่เรื่องที่สามนะคะ คือคำควบแท้ คำควบแท้คืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ คำควบแท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้านะคะ เป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพานนะคะ กอขอคอ ตอ ปอ ผอพอ นะ และมีพยัญชนะตัวหลังจำไว้ให้ดีๆเลยนะคะ จะมีคำควบเนี่ย คำควบกล้ำนะคะ เด็กๆ จะควบมีแค่สามตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือควบรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ตัวหลังเนี่ยจะวนอยู่แค่สามตัวแน่ๆนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวหน้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เราก็มาดูกันว่าถ้าเป็นคำควบแท้พยัญชนะตัวหน้าเนี่ยต้องเป็นใครบ้าง เอาอีกทีนะ ถ้าเป็นคำควบแท้นะคะ พย- พยัญชนะตัวหลังดูที่กรอบสีฟ้าก่อนนะคะ จะต้องเป็นรอเรือ ลอลิง หรือวอแหวนเท่านั้นนะ ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นว่าลิงนั่งเรือและถือแหวนอยู่นะคะ แบบนี้ ส่วนพยัญชนะตัวหน้าจำดีๆนะ มีทั้งหมดกี่ตัว เจ็ดตัวเท่านั้น ได้แก่ กอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง แล้วก็พอพานค่ะ มาฝึกออกเสียงคำควบแท้กันค่ะ กราบพระ กราบพระ กลมเกลียว กลมเกลียว กว้างขวาง กว้างขวาง กวัดแกว่ง กวัดแกว่ง ขรุขระ ขรุขระ เป่าขลุ่ย เป่าขลุ่ย อันนี้ไม่ได้อ่านว่าขวนขวายนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านเหมือนเสียงคำควบแท้ นั่นก็คืออ่านว่า ขนขวาย ขนขวาย ขวักไขว่ ขวักไขว่ ครอบครัว ครอบครัว คลาดแคล้ว คลาดแคล้ว ปรับปรุง ปรับปรุง ปลอดโปร่ง ปลอดโปร่ง ตรากตรำ ตรากตรำ พร้อมเพรียง พร้อมเพรียง พลาดพลั้ง พลาดพลั้ง ผลีผลาม ผลีผลาม เรื่องที่สี่นะคะ คือเรื่องของคำควบไม่แท้ค่ะ คำควบไม่แท้นะคะ จะต่างกับคำควบแท้อย่างไร ไปรับชมกันค่ะ คำควบไม่แท้นะคะ เอาง่ายๆเลยคือมันจะไม่ออกเสียงตัวพยางค์หลังเนาะ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเรียนคำควบแท้ไปนะคะ ถ้าเช่นคำว่ากล้าม เราก็ออกเป็นกอไก่กับลอลิงใช่ไหม แต่คำควบไม่แท้เนี่ยมันจะไม่ออกเอ่อคำที่เป็นพยัญชนะต้นตัวหลังนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าคำควบไม่แท้เนี่ยมันต้องมีหน้าตาและลักษณะอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ พยัญชนะตัวหน้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยซอโซ่ สอศาลานะคะ แล้วก็สอเสือ รวมถึงมีจอจานมาด้วยนะคะ ให้เด็กๆจำภาพไว้เลยค่ะ เสือถือจานโดนล่ามโซ่อยู่ในศาลานะคะ และพยัญชนะตัวหลังนะคะ จะเป็นรอเรือนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าจริง จริงไซนะคะ คำว่าจอรออีงอ ไม่ได้อ่านว่าตริงนะคะ มันออกเสียงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นจอรออีงออ่านว่าจริงค่ะ ไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะคะ และคำว่าไซนะคะ เราจะไม่ได้ออกว่าไซ มันออกไม่ได้นะ มันจะกลายเป็นภาษาเขมรไปนะคะ ก็ซอรอไอนะคะ แล้วก็ไมโทอ่านว่าไซนะคะ ดังนั้นคำแรกเนี่ยจึงอ่านว่าจริงไซ คือไม่ออกเสียงรอเรือที่เป็นตัวควบกล้ำเลยนะคะ คำที่สองค่ะ ซอรอเอจอ อ่านว่าเสร็จได้ไหม มันก็ออกไม่ได้อีกใช่ไหมคะ มันออกว่าเสร็จค่ะ เสร็จ ไม่ออกเสียงรอเรือนั่นเอง ต่อมาค่ะ สายสร้อยนะคะ ไม่ต้องออกรอเรือนะ เสแสร้ง จริงๆมันไม่ไม่ใช่คำว่าไม่ต้องออกรอเรือ แต่มันออกไม่ได้นะคะ เด็กๆลองลองดูนะว่ามันออกไม่ได้หรอกค่ะ ต่อมาค่ะ คือคำว่าอาสมนะคะ เป็นที่ที่ฤาษีอยู่นั่นเองค่ะ อาสม แล้วก็หลายคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นนะคะ ก็คือเศรษฐีนะ ต่อมานะคะ จะเป็นคำควบไม่แท้นะคะ ในลักษณะที่ว่ามันเป็นพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นทอทหารกับรอเรือมาคู่กัน เราจะไม่ได้ออกเสียงเป็น เอ่อ ทอทหารกับรอเรือแบบควบกล้ำกันนะคะ แต่ว่าเราจะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่แทนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ทรายนะคะ ทอรออายอ ไม่อ่านว่า try นะคะ อ่านว่าทราย พออุทรอานะคะ ก็ไม่ได้อ่านว่าพุทธรานะคะ อ่านว่าพุทธานะคะพุทธา อินทรี แล้วก็ไซนะคะ ต้นไทร แต่มันมีคำยกเว้นค่ะ ที่เป็นตัวทอทหารรอเรือก็จริง แต่ไม่ได้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น จันทรานะคะ แล้วก็แทรกเตอร์ นะ ก็จำไว้ดีๆนะคะ อันนี้เนี่ยทอรอเนี่ยปัญหาคือมันออกเสียงได้เนาะเด็กๆ เช่น เมื่อกี้ที่ครูแพรลองออกเสียงให้อ่ะ ย้อนกลับไปที่คำว่าทรายคำแรกนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าเด็กๆไม่รู้หลักใช่ไหม เด็กๆก็อาจจะอ่านเป็น try ก็ได้เนาะ try มันออกได้อ่ะ มันไม่เหมือนไอ้ตรงซอ ซอโซ่ ซอเสือรอเรือใช่ไหมคะ อันนี้มันมันเป็นแบบมันออกได้ดังนั้นอ่ะ เราต้องจำให้ได้ว่าถ้าเป็นทอทหารรอเรือขึ้นต้นอ่ะ ต้องออกเสียงเป็นซอโซ่นะ นะคะ ก็คือเป็นคำว่าทราย แต่มันมีคำยกเว้นบางคำที่ไม่ต้องออกเป็นเสียงซอโซ่นะคะ เช่นจันทรา แล้วก็แทรกเตอร์ เป็นต้น นั่นเองค่ะ ก็จบในส่วนของเรื่องคำควบไม่แท้แล้วนะคะ